สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับเป็นการพยากรณ์ดวง จากการใช้ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะครับในการพยากรณ์ดวงออกมานะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ ดวงของผู้ที่ เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนนะครับจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับผู้เกิดราศีเมษ ผู้เกิดระหว่างช่วงระหว่างวันเวลานี้นะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็เป็นผู้ที่อยู่ในราศีเมษเกิดเวลาเกิดตั้งแต่ วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับสำหรับผู้ที่เป็นลัคนา เมษนะครับก็ไม่แนะนำให้เข้ามาชมนะครับก็ไปชมในที่เป็นคลิปเกี่ยวกับลัคนาจะดีกว่านะครับเพราะว่าความแม่นยำความเที่ยงตรงนั้น จะ ดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นการถามคำถาม ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักให้กับผู้ที่เป็น เกิดในระหว่างช่วงวันเกิดดังกล่าวนี้นะครับเพราะว่า บางทีผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้บางท่านก็อาจจะไม่ใช่อยู่ในลัคนา เมษก็ได้นะครับอาจจะไปอยู่ในลักษณะของ ลัคนาอื่นก็ได้แต่ว่าเขาเกิดในช่วงระหว่าง วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ก็ถือว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีเมษแต่อาจจะเป็นลัคนาอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่รู้ลัคนานะครับที่เกิดช่วงระหว่าง เป็นราศีเมษเกิด13 เมษายนถึง 14 พฤษภานี้นะครับของทุกปีนะครับก็ถ้ารู้เวลาเกิดอะไรผูกออกมาเป็นลัคนาก็ไปดูในลัคนาของตัวเองประกอบได้นะครับเพราะว่าบางท่านนั้นก็อาจจะไม่ใช่อยู่ในลัคนาเมษก็ได้อาจจะเป็นอยู่ในลัคนาอื่นนะครับก็ไปดูประกอบแต่สำหรับผู้ที่เกิด ระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่หาคำตอบ ของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณกำลังใจในทุกรูปแบบที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับการพยากรณ์ดวงในครั้งนี้นะครับของผู้ที่เกิดราศีเมษก็จะพยากรณ์ดวง ภายใน 10 วันนะครับคือช่วงระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับเป็นจำนวน 10 วันด้วยกัน นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีนะครับราศีเมษ ก็จะใช้ไพ่จำนวน 10 ใบเท่านั้นนะครับที่ผมได้เตรียมเปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้กับชาวราศีเมษนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะครับดวงที่ออกมาก็จะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นการดูดวงพยากรณ์ดวงกว้างๆเท่านั้นก็ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางให้ท่านเท่านั้นก็พอนะครับอย่าใช้คำพยากรณ์ จากการอ่านไพ่นี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆในเรื่องการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ทุกอย่างในการตัดสินใจให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านเท่านั้นนะครับอย่าเอาคำพยากรณ์ของการอ่านไพ่นี้ไปใช้ตัดสินใจนะครับก็มาดูกันนะครับไพ่10 ใบของชาวราศีเมษในช่วง10 วันระหว่างวันที่31 มีนาคมจนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีเมษนั้นเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับไพ่ใบแรกที่ได้ออกมานะครับเป็น The Devil นะครับ The Devil ที่ออกมานะครับไพ่ใบที่2ที่เปิดออกมาได้ก็คือ Eight of Wands 1 ไม้เท้านะครับไพ่ใบที่3ที่ออกมาก็คือ Ten of Swords 10 ดาบนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับใน Six of Cups 6 ถ้วยนะครับ ไพ่ใบต่อมาของชาวราศีเมษนะครับใบที่5ที่ออกมาคือ King of Pentacles ไพ่ใบต่อมานะครับ Six of Pentacles 6 เหรียญนะครับ ราชาถือเหรียญแล้วก็6เหรียญแล้วก็ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Eight of Pentacles 8 เหรียญนะครับ ไพ่ใบที่9ของชาวราศีเมษนะครับในช่วง10 วันนี้ The Magician นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่10 Two of Swords 2 ดาบนะครับ ช่วง10 วันนี้การงานของ ชาวราศีเมษนะครับถ้าที่ผ่านมา ชาวราศีเมษอาจจะมีการไปพัวพันอยู่กับ งานที่อาจจะ เกี่ยวกับงานสีเทาๆนะครับที่อาจจะมีเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะมีการทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน จน ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนก็เรียกว่าทำงานแบบลุ่มหลงเอาจริงเอาจังเอาใจใส่นะครับ ก็ งานต่างๆในงานที่ไม่ค่อยถูกต้องตามครรลองคลองธรรม งานที่อาจจะท่านทุ่มเทในที่ผ่านมาจน หนักเหนื่อยพอสมควรนะครับก็อาจจะมีการสิ้นสุดลงยุติลง นะครับงานสีเทาๆงานที่ไม่ค่อยถูกต้องนักก็อาจจะมีการยุติลงนะครับ ที่ไพ่10ดาบขึ้นมาก็จะยุติลงไปหรืออะไรที่ท่านเหนื่อยทุ่มเท เอาเวลาส่วนตัวไปทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน เรียกว่าทุ่มเทกับการทำงาน ก็ท่านอาจจะเบาบางลงในช่วง10 วันต่อจากนี้นะครับตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่9นี้นะครับก็ท่านได้กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ จะเป็นในแนวสร้างสรรค์ในการงานที่ดีที่จะ เป็นไปในความถูกต้องในความที่เป็น งานที่จะ เริ่มต้นอะไรที่ดีๆที่มั่นคงที่เกิดขึ้นนะครับบางคนนั้นก็ บางทีงานเก่าๆ ที่บางทีท่านปล่อยวาง ที่เคยทำมาแล้วปล่อยวางอาจจะไปยุ่งอยู่กับงานที่ เกี่ยวกับงาน ไม่ค่อยถูกกฎหมายหรือว่าไม่ค่อยถูกครรลองคลองธรรมนักนะครับก็อาจจะกลับ ย้อนมาทำกันใหม่นะครับกลับมาหลังจากที่ปล่อยวางมือจากงานที่ไม่ค่อยดีนักนะครับก็มาเริ่มต้นมาการว่า มาวางแผนกับการงานใหม่นะครับราชาถือเหรียญกับ Six of Cups นะครับเอางานเก่าๆที่มา สะสางมาทำมาเริ่มมารื้อฟื้นทำกันใหม่เพื่อให้เดินหน้าใหม่นะครับหรือบางคนก็จะละวางจากงานที่เคยทำหรืองานที่ไม่ถูกต้องก็จะปล่อยวางมือ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดถ้าหากว่าท่านจากมาจากถิ่นฐานบ้านเดิมนะครับก็จะวนกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับไปเริ่มต้นอาชีพอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับช่วง10วันนี้กลับไปพบหรือบางทีก็จะได้พบเพื่อนเก่าๆ ที่ได้พบเจอกันแล้วก็ชักชวนกันไปทำงานไปร่วมงานนะครับก็จะ ได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะครับ Six of Pentacles ที่อาจจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงาน นะครับปล่อยวางจากงานที่ไม่ค่อยถูกต้องแล้วก็มาจับงานที่เป็นไป ตามครรลองคลองธรรมนะครับ ก็จะทำให้ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้เติบโตมีการวางแผนมีการลงทุนอะไรใหม่นะครับที่ ได้ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับก็มีการคิดไตร่ตรองวางแผนในเรื่องของการงานในช่วง10วันนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างงาน อะไรให้เกิดขึ้นนะครับก็ตั้งใจเอาใจใส่นะครับเพราะว่าการทำงานEight of Pentacles การทำงานที่เอาใจใส่แต่เป็นงานที่ถูกต้องนะครับที่ผ่านมาท่านก็อาจจะทำงาน เอาใจใส่เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นทำงานแบบลุ่มหลง ทุ่มเทพัวพัน งานที่บางที ไปเกี่ยวข้องกับงานที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับแต่คราวนี้ท่านมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เป็นงานที่ดีๆนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องอย่างตรงไปตรงมากับการทำงานที่เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับก็ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของท่านนั้นไม่ได้ด้อยไปเลยนะครับกับงานดีๆที่จะทำนะครับที่จะทำให้การงานของชาวราศีเมษนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปที่จะเติบโตได้ด้วยดีนะครับที่จะ สร้างค่าเม็ดเงิน ให้การงานนั้นมั่นคงเพราะท่านเป็นผู้ที่มีความฉลาดปราดเปรื่องนะครับ The Magician และก็ราชาถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่มองการไกล เสมอนะครับ Nine of Pentacles ราชา ถือเหรียญ King of Pentacles และก็ The Magician นี่เป็นความฉลาดความรอบรู้ความสามารถของท่านทั้งนั้นนะครับในการที่จะ สร้างผลงานวางแผนในเรื่องของการงานให้เติบโต ทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับ การงานท่านเอาใจใส่แม้แต่สิ่งเล็กสิ่งน้อยท่านจะไม่ปล่อยปละละเลย ไม่ปล่อยให้เล็ดลอด หูตาไปเลยนะครับเพื่อให้ผลงานนั้นออกมาเป็นในทิศทางที่ดีให้เป็นที่ยอมรับของสังคมของชุมชนนะครับก็เป็นการสร้างงานสร้างผลงานให้เกิดขึ้นที่ดีเป็นที่ยอมรับของสังคมที่ดีนะครับ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์ สื่อสารต่างๆหรืองานออนไลน์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วง10วันนี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆที่เกิด ขึ้นในกับชาวราศีเมษในช่วง10วันนี้นะครับเริ่มต้นสู่สิ่งที่ดีจะเจริญออกงามต่อไปได้ด้วยดีนะครับนี่ก็เรื่องการงาน ของชาวราศีเมษในช่วง10วันตั้งแต่วันที่31มีนาคมนี้จนถึงวันที่9เมษายนนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับการเงินของชาววัน ของชาวราศีเมษนะครับก็ช่วง10วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะครับที่ไพ่ออกมาเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับไพ่เหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ราชาถือเหรียญเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินนะครับ8เหรียญก็เป็นการทำงานที่สร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ อัศวินถือเหรียญก็เป็น ผู้ที่มองการไกลคิดถึงการลงทุนที่ทำให้เกิดผลงอกงาม นะครับ ก็ทำให้ชาว ราศีเมษในช่วง10วันนี้ก็มี เรื่องของการเงินที่ไหลเวียนเข้ามาอย่างคล่องตัวนะครับทำให้ บางท่านมีการระดับ ฐานะการเงินขยับเพิ่มขึ้นนะครับจากที่มีน้อยก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับจากที่มีมากอยู่แล้วก็ มีมากเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องเงินที่ได้เข้ามานะครับไป ในเรื่องของการทำบุญ สร้างบุญบารมีให้ทานช่วยเหลือกับผู้ด้อยโอกาสต่อไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับชาวราศีเมษที่มีเข้ามาในช่วง10วันนี้นะครับช่วงระหว่างวันที่31 มีนาคมจนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับบางท่านก็อาจจะ มีเงิน ไม่ว่าไพ่ราชาถือเหรียญจะเป็นเรื่องของความมีโชคลาภในเรื่องของการทำงานจากการทำงานที่บริหารที่ดีที่ทำให้เกิดค่าเม็ดเงินขึ้นมา อย่างมากมายนะครับแต่ถ้าไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในโชคลาภแบบฟลุกๆที่มีเข้ามาให้กับชาว ราศีเมษเกิดขึ้นได้ในช่วง10วันนี้นะครับที่จะมี เข้ามานะครับบางคนที่ถูกเงินหยิบยืมไปนะครับ ที่คิดว่าไม่มีโอกาสที่จะได้รับคืนก็มีโอกาส ที่จะ ลูกหนี้นำเงินมา ส่งคืนให้ท่านก็ได้ถ้าเงินต้นไม่มาส่งคืนก็อาจจะนำดอกเบี้ยที่บางทีอาจจะขาดหายไปแล้วบ้าง ก็จะนำดอกเบี้ยมาให้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เงินต้นก็ตามมาทีหลัง ก็เป็นโอกาสดีๆของชาวราศีเมษในช่วง10วันนี้นะครับที่มีเงิน จากการทำงานบางท่านก็เก่งในเรื่องของการใช้วาจาในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเงินให้มีรายได้เข้ามานะครับโดยเฉพาะงานสื่อสารออนไลน์นะครับที่เป็น หมุนเวียนเงินเข้ามาไวนะครับที่จะทำให้ชาวราศีเมษได้รับเงินเข้ามาอย่างรวดเร็วในการทำงานที่เร็วกว่างานอื่นๆนะครับแต่เรื่องรายจ่ายของชาวราศีเมษก็มีรายจ่ายพอสมควรเช่นกันนะครับใน10วันนี้นะครับที่ The Devil ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกท่านอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการกินการดื่มในเรื่องของการไปเที่ยวในที่อโคจรหรือว่าการใช้บำรุงบำเรอความสุขให้กับตนเองก็อาจจะ มี พอสมควรเช่นกันนะครับและก็มีรายจ่ายในเรื่องของการทำบุญให้ทาน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับก็อาจจะทำให้ต้องมีรายจ่ายออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็จะมีเงินเก็บออม ได้มีเงินเหลือเก็บเหลือออมนะครับจากการทำงานของท่านจากการวางแผนที่ดีทำให้เกิดค่าเม็ดเงินที่ดีเอาใจใส่กับการงานที่ทำให้การงานนั้นเป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นที่ยอมรับของลูกค้านะครับแต่ อย่างไรก็ตาม นอกจากการใช้จ่ายในเรื่องของ การกินการดื่มของท่านบำรุงความสุขให้กับตัวเองการเที่ยวในที่ต่างๆในเรื่องของรายจ่ายอื่นก็ระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นที่ไพ่สิบดาบขึ้นมาอันนี้ก็ต้องมีความรอบคอบด้วยนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับบางที กินดื่มมากเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าว่า ตอนใช้ เวลากับการกินการดื่มที่เป็นของมึนเมามากเกินไปนะครับก็จะส่งผลต่อสุขภาพได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาว ราศีเมษในช่วง10วันนี้นะครับคนถ้าเป็นคนโสดนะครับ คนโสดก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในช่วง10วันนี้นะครับอาจจะมี รักใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้พบได้เจอนะครับก็อาจจะเป็นถ้าเจอแล้วก็เป็นรักแบบลุ่มหลงก็ได้นะครับที่เข้ามาทำให้เกิดความรักขึ้น และก็อาจจะถอนตัวยากได้เช่นกันนะครับหรือบางคนนั้นก็อาจจะพบเพื่อนเก่าๆ หรือว่าเป็น คนรักเก่าที่เคย ห่างเหินกันไปแล้วอาจจะกลับมาพบมาเจอกัน ทำให้ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นเพื่อนก็จะมีการเปลี่ยนฐานะให้กลายเป็นแฟนถ้า เคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็กลับมาให้ ถ่านไฟเก่านั้นคลุกรุ่นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ระวังในเรื่องของการพบกับคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วด้วยก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ อาจจะคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะเข้ามา พบเจอกับชาวราศีเมษได้เช่นกันนะครับ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีครอบครัวแล้ว เข้ามาพบและทำให้เกิดความลุ่มหลงกันขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ถอนตัวยากเป็นปัญหายุ่งยากเกิดขึ้นได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ อย่าให้เป็นรักที่ ทำให้เกิดความทุกข์นะครับ ก็ก่อนจะรักก็ดูกันดีๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะครับ ก็ ถ้าที่ผ่านๆมา ความรักความสัมพันธ์มันแย่ๆนะครับของชาวราศีเมษ ความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการ คุยกันนะครับ อาจจะมีการปรึกษาหารือคุยกันให้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันใช้วาจามาเจรจากันนะครับ ให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์ให้ก็เป็น รักที่ดีๆต่อไปนะครับ แม้ว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของ การที่ไม่ค่อย ดีนักที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการเจรจาคุยกัน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นรักในครอบครัวที่ จะมีความสุขสดใสเกิดขึ้นนะครับ มีการทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันต่อไป ก็ทำให้เป็นสิ่งที่ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมษในช่วง 10 วันนี้นะครับ ก็ ทางการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ผู้ที่เกิดในวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็การงานการเงินและก็ความรักก็โดยประมาณก็เป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจมีความสุขสดชื่น มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ